ต่อไปอีก 3 เกมที่เหลือจะเป็นทีมใหญ่ทั้งนั้น เราไปที่ลิเวอร์พูลก่อนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแอสตันวิลล่านะครับลิเวอร์พูลเนี่ยต้องบอกว่ามีนักเตะที่ไม่ฟิตเนี่ยหลายคน คือรายงานเนี่ยมันมี 6 คนนะ เอาแบบเจ็บที่ลงไม่ได้แน่นอนก่อนคาวินแรมซี่ สเตฟานบาเซติดแล้วก็เตียโกอัลคาตาล่านะครับ ไม่สามารถลงได้แน่นอน ส่วนอีก 3 คนนาบี้เกต้าโรเบโตเฟอร์มิโนกับดาวินนูนเยสเนี่ย ยังต้องรอเช็คความฟิตแล้วก็ไม่รู้จะฟิตทันหรือเปล่าสำหรับในรายของเกต้าเฟอร์มิโนกับนูนเยสนะครับ3คน ส่วนผู้เล่นคนอื่นของลิเวอร์พูลนี่พร้อมหมดเลยอาริซอนเบเกอร์พร้อมฟานไดกับโกนาเต้วันนี้พร้อมลงคู่กันแน่นอน ส่วนแบ็คขวาแบ็คซ้ายก็ไม่น่าจะเปลี่ยนหรอกอาโนกับโรเบอร์สันนะครับผมกองกลางวันนี้เปลี่ยนไม่ได้เลยสำหรับกองกลางลิเวอร์พูลนะฟาบินโยตัวรับแล้วก็มีเฮนเดอร์สันกับเคอร์ติสโจนนะครับกำลังฟอร์มดีเคอร์ติสโจนแต่เหมือนผมไม่ได้ตามอะไรชัดนะเหมือนโจนเนี่ยเขาเหมือนจะให้สัมภาษณ์บอกว่าเขามีสไตล์การเล่นหรือเพื่อนๆเนี่ยชอบว่าเขาเป็นเหมือนโรนัลดินโญ่ถูกไหมแล้วก็คล็อปก็ได้เตือนไปแล้วอันนี้ผมก็ไม่ได้ติดตามมากนะน่าจะประมาณนี้ถูกไหมสำหรับเคอร์ติสโจนนะแล้วก็กองหน้าลุยดีอาร์ตโคดี้กักโปโมฮัมเหม็ดซาร่าเดียโก้โจต้าพร้อมครับวันนี้แล้วก็ต้องดูนะดาวินนูนเยสนะว่าวันนี้จะยังไงส่วนทีมเยือนแอสตันวิลล่าขาด2คนขาดเจสเตียกับฟิลิเป้คูตินโญ่นอกนั้นพร้อมหมดทุกคน ผู้เล่นที่น่าจะลงสนามในวันนี้นะครับผู้รักษาประตูก็ต้องเป็นเอมิลิโนมาติเนสอยู่แล้วส่วนเซนเตอร์แบ็กเนี่ยจะมีเอลิซี่คอนซ่ากับไทรอนมิงยืนคู่กันตลอด ฝั่งแบ็กซ้ายโมเรโนแบ็กขวานี่เป็นอาจารย์ยังนะครับแล้วก็กองกลางนี่จะเป็น กามาล่ากับดักกัสหลุยน่าจะลงคู่กันแล้วก็ทางด้านข้างของแอสตันเนี่ยก็น่าจะเป็นทางซ้ายนี่จะคอบแรมซี่ทางขวานี่น่าจะเป็นจอห์นแม็กกินเหมือนเดิมส่วนกองหน้าเนี่ยก็จะเป็นบูเอนเดียกับไวลี่วัตกินน่าจะได้ลงนะครับผมคือตอนนี้นะลิเวอร์พูลเนี่ยตามทั้งแมนยูแล้วก็นิวคาสเซิลมาติดๆแต่สำหรับนิวคาสเซิลเนี่ยเกมหน้าชนะเลสเตอร์ก็คงจบไปแล้วแหละน่าจะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนส่วนแมนยูก็ต้องรอดูคืนนี้เหมือนกันแมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ยตามแมนยูแค่1แต้มแข่งเยอะกว่า1เกมนะครับแล้วก็นัดที่เหลือของลิเวอร์พูล2เกมนี้จะพลาดไม่ได้ต้องชนะรวดแล้วก็ต้องไปลุ้นให้แมนยูพลาดด้วยนะครับ ก็มันก็ยังมีโอกาสลิเวอร์พูลตอนนี้แข่งไปแล้ว36เกมชนะ19เสมอ8แพ้9ยิงได้70ประตูเสีย42ประตูได้เสียเนี่ยบวก28แล้วก็มี65แต้มในตอนนี้ส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยอยู่อันดับ8ของตาราง แข่งไปแล้ว36เกมเหลืออีก2เกมเหมือนกัน ชนะ17เสมอ6แพ้ไป13ยิงได้48เสีย44ประตูได้เสียบวก4แล้วก็มี57แต้มเกมล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันก็คือเมื่อต้นฤดูกาลแอสตันวิลล่าเนี่ยเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลไป3-1นะครับผม5เกมหลังสุดของลิเวอร์พูลชนะรวด <laughs> 5 เกมหลังสุดนี้ชนะรวดเลยนะลิเวอร์พูลเป็นการชนะเวสต์แฮม 2-1 ชนะสเปอร์ 4-3 ชนะฟูลแลม 1-0 ชนะเบรนท์ฟอร์ด 1-0 แล้วเกมล่าสุดคือบุกไปถล่มเลสเตอร์ 3-0 ครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เสียประตู 3 เกมติดแล้วนะครับสำหรับอลิสันเบเกอร์ 3 เกมติดในพรีเมียร์ลีกแล้วไม่เสียประตูเนี่ยแอสตันวิลล่าเนี่ย 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะ 2 แพ้ 2 แล้วก็เสมอ 1 เกมนะครับเป็นการแพ้วูฟแฮมตัน 1-0 แพ้แมนยู 1-0 เสมอเบรนท์ฟอร์ด 1-1 แล้วก็ชนะฟูลแลม 1-0 เกมล่าสุด เปิดบ้านชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-1 สำหรับแอสตันวิลล่าถ้าดูตามฟอร์มลิเวอร์พูลอยู่แล้วใช่ไหมวันนี้ก็เล่นในบ้านอยู่แล้วนะ ลิเวอร์พูลต้องมันเป็นความกดดันหรือเปล่าผมว่าถ้าผมลิเวอร์พูลเนี่ยคลายความกดดันไปหมดแล้วแหละ2 เกมที่เหลือเนี่ยน่าจะไม่พลาดอยู่แล้ว เอาถล่มอยู่ไหม 4-0 เลยไหมวันนี้ลิเวอร์พูลถล่มแอสตัน 4-0 นะครับผม <laughs> สุดยอดเลยลิเวอร์พูล